ไมกี้ ปณิธานเผยสาเหตุติดเชื้อระบบทางเดินอาหารหัวใจเต้นเร็ว เนื่องจากแพ้ยา หลังจากที่ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่ม ไมกี้ ปณิธานบุตรแก้วได้ออกมาประกาศว่าไมกี้ได้มีอาการป่วยติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร หัวใจเต้นเร็วจนทำให้มีความจำเป็นต้องยกเลิกการเข้าร่วมงานแจกลายเซ็นปฏิทินช่องสาม ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ไมกี้ได้มาร่วมงาน จี คิว Men of the Year สองพันยี่สิบสี่ ณ Blue by Alain Ducasse ไอ ซี โอ เอ็น เอส ไอ เอ เอ็ม ชั้นหนึ่งในโซน ไอ ซี โอ เอ็น แอล ยู เอ็กซ์ อี พร้อมอัปเดตอาการดังกล่าวว่าตอนนี้แทบจะหายดีแล้ว เหลือต้องกินยาให้ครบตามหมอสั่งเพียงเท่านั้น ปีนี้เป็นปีทองของไมกี้ ดีใจครับ เป็นปีที่ดีมากๆ คือผมบอกตั้งแต่ขวัญฤทัยแล้ว พอมาละครเรื่องนี้มันใจฟูจริงๆ ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเอง การได้รับรางวัลหรืออะไรแบบนี้มันมีค่ามากๆ สำหรับผมเป็นแรงผลักดันในการทำงานต่อไปในทุกๆวัน เคยคิดไหมว่าจะมีภาพนี้ ไม่เคยครับ ผมว่าไม่เคยมีใครที่น่าจะคิดว่าจะมีตรงนี้อยู่อาจจะมีเป็นเป้าหมายแต่สำหรับผมผมไม่ได้คิดเลยมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะทุกคนเลย ชีวิตเปลี่ยนไหม เปลี่ยนนะครับ ถือว่าเปลี่ยนเลยตั้งแต่ละครเรื่องแรกเลยปีนี้ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากจริงๆในทุกๆแง่มุมในชีวิต มีโอกาสได้พักบ้างไหม มีนะครับ ได้พักได้นอนอยู่มีบางช่วงเวลาก็พยายามหาเวลาพักให้กับตัวเอง ไม่งั้นทำงานทุกวันก็ยากอยู่เหมือนกัน วิธีฮีลใจ เล่นดนตรีดูหนังทำอาหาร อาหารมีส่วนทำให้เราติดเชื้อในทางเดินอาหารไหม ที่ผมป่วยคือผมติดเชื้อในทางเดินอาหาร หัวใจเต้นเร็ว ผมขอพูดก่อนว่าอาการหัวใจเต้นเร็วไม่ได้มาจากติดเชื้อทางเดินอาหาร หรือผมไม่ได้เป็นโรคหัวใจอะไรนะ ผมแพ้ยาครับทุกคน คือวันที่ผมปวดท้องผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วอยากจะไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้เขาฉีดยา เพราะอีกสองวันผมจะมีงานเซ็นปฏิทิน กลายเป็นว่าผมไปแพ้ยาที่โรงพยาบาล ก็เลยอาการยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ส่วนที่แถลงไปแบบนั้นคืออ่านแล้วดูหนักมาก แต่ก็ตลกนะ คือผมตีความว่าคำว่าติดเชื้อในทางเดินอาหารมันก็ปวดท้องแหละแต่จนหัวใจเต้นเร็วเลยหรอ นี่คือแบบต้นสังกัดประกาศให้กับคนทั้งประเทศรู้ว่านักแสดงคนนี้ขี้แตกจนหัวใจเต้นเร็วเลยหรอเนี่ย แล้วผมก็เขินมาก แฟนคลับเป็นห่วงมาก ใช่ครับ กลายเป็นว่ามีคน ดี เอ็ม มาหาผมเยอะมากๆว่าแบบหัวใจผมเป็นยังไงบ้างทุกวันยังมีชีวิตอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าอาการแพ้ยาก็น่ากลัวมากๆ ตอนนั้นที่ผมแพ้หัวใจผมดีดไปถึงสองร้อยเลยเกินไปมาก ปกติรู้ไหมว่าแพ้ ไม่รู้ครับ เป็นยาที่ผมไม่เคยลองปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบไปโรงพยาบาล แต่ก็ไปบ่อยเหมือนกัน แต่วันนั้นหนักมากจริงๆตัวซีดหมดแล้วก็ต้องไปหาหมอแล้วแหละ อาการเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วครับ ยังไม่อยากพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน อาจจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมียาที่กินไม่หมดอยู่กลับมาทำงานได้แล้วครับ